ความเคารพอย่างสูงครับ ลำดับนี้จะเป็นพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลผืนสำหรับท่านประธานในพิธี สกุลศรีคำได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่ง จากท่านจักกฤษ ทองศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านประธานในพิธี ในโอกาสนี้ผมขออนุญาตเชิญท่านประธานได้บำเพ็ญกุศลทอดผ้าไตรบังสุกุลผืนประธานในพิธีเชิญครับ และขออนุญาตกราบนิมนต์ พระครูภัทรธรรมรักษ์ ประธานสงฆ์ เจ้าคณะตำบลโนนเจริญได้เมตตาพิจารณา ผ้าไตรบังสุกุล ผืนสำหรับท่านประธาน ขออนุญาตกราบนิมนต์พระครูด้วยความนอบน้อมครับ
โอ้ โอ้ยตั้งแต่ยากแต่มันก็ยัง เก็บดอกไม้คนเก็บดอกดาวเรืองออกไปนำ โอ้ บ่เห็นดอกเห็นแต่เพิ่น
ครับลำดับต่อไปจะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ขึ้นขออนุญาตกราบนิมนต์พระคุณเจ้า ทุกรูปพร้อมสามเณรในสงฆ์หน้าไฟนิมนต์ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ ขออนุญาตกราบนิมนต์ครับ ในโอกาสนี้ถือโอกาสนะครับกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ แทน เพื่อนนะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้พูดคุยนะครับผมขออนุญาตใช้เสียงกราบขอบพระคุณท่านจักรกฤษ ทองศรี ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างสูงยิ่งครับ และท่านผู้อำนวยการนะครับจาก สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง3และท่านผู้บริหารทุกท่านที่เดินทางมานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณและที่สำคัญยิ่งนะครับท่านผู้ประสานงาน ผู้นะครับประสานงานเรื่อง รายนามผู้ทอดผ้าต้องกราบขอบพระคุณอนุโมทนาบุญให้ท่านผู้อำนวยการเมธีศรีคำเป็นที่สุดครับ หลังพระคุณเจ้าผมจะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านข้าราชการผมขออนุญาตด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ท่าน ข้าราชการชุดปกติขาวนะครับเชิญนะครับเว้นระยะ ขึ้นด้านสองทางมาลงด้านเดียวนะครับ ขออนุญาตนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็ความสบายใจของท่านอสม.ด้วย ขอให้พวกเรานะครับชุดปกติขาวได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างให้คุณพ่อคุณแม่การหมูนะครับ เราคาบเกี่ยวหลายสถานะด้วยกันในความเป็นพ่อท่านก็ทำหน้าที่เป็นอย่างยิ่ง ในความเป็นสามีนะครับในความเป็นเพื่อน นะครับเว้นระยะนะครับเพื่อความปลอดภัยสวยงามต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับหากแม้นขาดตกประการใด ทางคณะเพื่อนๆและภริยาลูกๆนะครับ ซึ่ง ได้อาศัยนะครับต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ครับขออนุญาตท่านผู้มีเกียรตินะครับ บ้านไกลก่อนด้านขวามือผมตรงนี้ก็ท่านผู้อำนวยการ นะครับ ดำเนินเทียนค้าครับท่านดูแลท่านผู้อำนวยการเมธีศรีคำ ซึ่งนะครับ มีโอกาสได้พูดคุยกันกับเพื่อนก็นะครับท่าน ให้ความอบอุ่นนะครับท่านผู้อำนวยการท่านรองท่านผู้บริหาร นะครับทุกท่านทุกคนผมต้องถือโอกาสกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
สวัสดีค่ะ ท่านสส.จักกฤษ ทองศรีค่ะเป็นประธานในพิธี พระราชทาน เพลิงศพของผอ.เมธีวันนี้ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีให้นะคะ